ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องของ runtime exception นะครับ กับ exception ประเภทอื่นๆนะครับ คืออย่างนี้ครับ สมมติว่าเราเขียนโปรแกรมนะครับว่า public นะครับ public class นะครับ test แล้วก็มี main method นะครับ จากนั้นเราก็ลองเขียนโปรแกรมว่า int n นะครับ เท่ากับ integer dot parse int นะครับ แล้วก็อาจจะใส่เลขห้านะครับ ให้ลอง parse ดูนะครับ สังเกตว่าก้อนนี้เป็น string นะครับ ก็ก็จะ parse ได้นะ เพราะว่าอันนี้คือ string ตัวนี้เป็น string ที่ parse เป็น integer ได้นะครับ compile ผ่านรันได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มีคำสั่งให้พิมพ์นะครับคำว่า n นะครับ โปรแกรมก็จะ parse ปุ๊บแล้วก็พิมพ์คำว่า n ได้นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ เป็น ห้าจุดห้า นะครับ โปรแกรมก็ยังคง compile ผ่านนะครับ แต่ว่าตอนรันนะครับ มันจะเกิด exception ขึ้นมานะครับ รันแล้วโปรแกรมมันก็จะ parse ไม่ได้ เพราะว่า ห้าจุดห้า เนี่ยไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับ parse ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะเกิด exception ก่อนนะครับ ชื่อว่า number format exception number format exception นะครับ ก็คือปัญหาคือเกิดจากการแปลงเลขไม่ได้นะครับ คือในความจริงเลขนี้อาจจะรับมาจาก text box นะครับ ที่ user กรอกขึ้นมานะครับ ซึ่ง user อาจจะกรอกข้อมูลที่ไม่สามารถที่จะแปลงเป็น integer ได้อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็โอเคครับ โค้ดก็ประมาณนี้คือไม่ว่าจะเขียนเป็นเลข ห้า หรือเลข ห้าจุดห้า ก็ยัง compile ผ่านทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็คือผมเขียนอย่างนี้แล้วนะ เขียนว่า C คือ compile ได้นะครับ compile ได้ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ run ได้นะครับ แต่ตัวนี้ run ไม่ได้นะครับ ตัวบน run ไม่ได้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะสมมุติว่าผมเขียนโค้ดเพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับว่า file reader นะครับ Fr นะครับ เท่ากับ new file นะ reader แล้วก็ระบุชื่อไฟล์ไปนะครับ ว่าให้เปิดไฟล์อันนึงนะสักชื่อหนึ่งนะครับ จากได C นะครับ อันนี้เป็นการสร้าง Object ปกตินะครับ ตามที่เขียนทุกประการเลย ตามที่เขียนไว้ในเอกสารนะครับของ Java Doc นะครับ ทุกประการ แต่ว่าคำสั่งนี้ compile ไม่ผ่านนะครับ ถ้าเราเปิดตัวเอกสารดูนะจะพบว่า constructor ตัวนี้นะครับ เขาจะ throw อันนี้ออกมาครับ file not found exception ออกมานะครับ ตัวนี้มันอาจจะ throw นะครับ file not found exception นะครับ เดี๋ยวผมเขียนคนละสีแล้วกันนะครับ file not found นะครับ exception นะครับ ก็คือเปิดไฟล์เนี่ยที่ไม่มีอยู่จริงนะครับ เปิดไม่ได้ก็เลย throw อันนี้ออกมานะครับ แต่ว่าคำสั่งนี้ compile ไม่ผ่านนะครับ มันจะขึ้น error message นะครับว่า unreported exception นะครับ แล้วก็ตามที่ชื่อนี้นะครับ must be caught นะครับ must be caught caught นี่ก็เป็น past tense ของ catch นะครับ ที่เราใช้ใน try try catch นะครับ แล้วก็ or นะฮะ or declare นะครับ ถูก declare to be นะ to be thrown นะครับ ก็ ก็จะเกิด error ขึ้นนะตอน compile นะครับ compile ไม่ผ่านนะครับ ซึ่งวิธีแก้ error นะมี สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ ให้เราใส่นะครับคำว่า throw นะครับ exception หลังการประกาศ method ตรงนี้นะครับ อันนี้วิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับในการแก้ error ตัวนี้นะครับ ก็คือให้ให้ catch มันนะตรงนี้นะครับ คือวิธีแรกที่เราแก้ไปพูดถึงตรงนี้คือ declare to be thrown คือตรงนี้นะครับ บอกว่าให้ throw exception นะครับ declare ไปที่ตรง method นะครับ ก็คืออคำว่า thrown คือตรงนี้นะครับ throw คือ throws นะครับ อีกวิธีหนึ่งครับก็คือว่าให้ใส่บล็อกนะฮะ try catch ตรงนี้ล้อมไว้นะครับ ก็คือเขียนนะครับ เขียนคำสั่ง try นะครับ ล้อมคำสั่งนี้ไว้นะครับ แล้วก็แน่นอนเขาต้องมี catch ด้วยตรงนี้นะครับอันนี้ผมเขียนแบบว่าค่อนข้างยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะครับ แต่ความจริงก็คือเราอาจจะใส่ try เนี่ยล้อมทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ทั้งสามคำสั่งนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนเข้าไปนะครับ catch exception ex นะครับ แล้วก็เขียนข้อความใน catch นะครับ อันนี้คือบอกว่า must be caught ก็คือตรงนี้ครับ ตรง catch ตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วมันต่างกันยังไงครับ ในเมื่อคำสั่งนี้ parse int ตัวนี้นะครับ ก็มีอาจจะมีการ throw ตัวนี้ออกมาครับ number format exception ออกมานะครับ ก็คือมีการ throw exception ออกมานะครับ อาจจะนะครับคำสั่งเปิดไฟล์นะครับ ก็อาจจะมีการ throw exception ตัวนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ ถามว่า สอง อันนี้มันต่างกันยังไงนะครับ คือตัวแรกเนี่ยไม่มี error เกิดขึ้นนะครับ เขียนคำธรรมดาธรรมดาก็ compile ผ่านเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ต้องประกาศอย่างใดอย่างหนึ่งนะคือต้องใส่ throw ตรงนี้ หรือว่าต้องใส่ try catch ล้อมไว้นะครับ ความแตกต่างคือตรงนี้ครับ ก็คือว่า class เนี่ยนะครับ คือ number format exception ตรงนี้นะครับ มันเป็นมันเป็น class ชื่อ class นะครับ ซึ่ง class นี้นะครับ มันเป็นมันเป็นลูกหลานนะครับของ class ที่ชื่อว่า runtime exception นะครับ กฎของ Java มีอยู่ว่านะครับ ตัวถ้าเกิดว่ามีการ throw นะครับ runtime exception นะครับ หรือว่าลูกหลานของมันเนี่ยนะครับ ไม่ตอนนั้นนะครับ สามารถเรียกได้เลยไม่เป็นไรนะครับ ไม่ไม่ต้องอไม่ต้องใส่ใน try catch นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น exception อื่นๆนะครับ ต้องใส่ใน try catch นะครับโอเคครับเพราะฉะนั้นก็นะครับมันคร่าวๆกฎของมันคือตรงนี้ครับ ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ โซนนี้นะครับ runtime exception ตรงนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น unchecked exception นะครับ ไม่ต้องใส่ใน try catch ก็ได้นะครับ unchecked exception แต่ว่านะครับตัวนี้ file not found exception ตัวนี้นะครับ มันเป็นอีกกลุ่มอื่นนะอีกนอกกลุ่มนี้ไปนะครับ เรียกว่าเป็น check นะครับ exception ก็ต้องใส่ไว้ใน try catch หรือว่าประกาศคำว่า throws ไว้ตรงต้น method นะครับ ถึงจะ compile ผ่านนะครับเพราะในวิดีโอคลิปหน้านะจะอธิบายเพิ่มเติมนะเรื่องของ check exception กับ uncheck exception ว่าเป็นยังไงนะครับ